สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Eyes นะครับ หรือเกมกระสือนั่นเองนะ รอบนี้นะครับเรายังขาด ขาดอะไรนะ ขาดกุญแจเออกับ อะไรสักอย่างที่ช่องสุดท้ายนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ย มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามีตู้เซฟนะครับ อยู่ที่ชั้นบน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหากุญแจที่อยู่ในตู้เซฟกันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจที่ชั้นล่างนะครับ ไอห้องที่มันมีกรงอะว่ามันมีอะไรไหมนะ เพราะว่าไอตรงอื่นเนี่ยผมไปมาหมดทุกอันแล้วนะ ก็ยังหาอันสุดท้ายไม่เจอนะครับ quest ก็เหมือนเดิมนะ หาถุงเงินให้ครบ ยี่สิบ ถุงครับ ไปเรา จริงๆไอไอเทมอย่างอื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาแล้วนะ ยกเว้นไอรหัสนะครับ รหัสเปิดตู้เซฟนะครับ สี่ตัว แล้วก็ตามหาถุงเงินไปด้วยนะ จนกว่าจะครบ ยี่สิบ ถุงครับ แล้วเราถึงจะออกจาก อ่า ปราสาทแห่งนี้ไปได้นะ ตัวเลขอีกตัวแล้ว ก็คลิปนี้ถ้าสมมติว่าเราลงไปที่ห้องที่มันเป็นประตูกรงได้นะ แล้วมันไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ อ่า ผีตัวอื่นแล้วนะ <laughs> เพราะว่าผมอะปลดล็อกผีตัวต่อไปไว้แล้วนะครับ เห็นว่าคลิป อ่า คลิปเกมนี้มีคนดูเยอะนะ ก็จะได้ทำคลิปให้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำสามารถพิมพ์บอกที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ รับฟังทุกความคิดเห็นนะ แต่ว่าอย่าใช้คำหยาบแล้วก็อย่าด่ากันพอนะ <laughs> อ่อนไหวต่อคำด่าครับ โอเค เมื่อกี้กระสือไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเก็บดวงตาก่อนนะ เพราะว่าดวงตามันสำคัญนะครับ เราสามารถใช้จิตนะครับ ใช้การเชื่อมจิตดูกระสือได้นะ อยู่ไหนไม่รู้แต่เราเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนอนที่คุณ อืม ทีวีอันเดียวมันกระพริบได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มากี่รอบทีวีก็ไม่ได้ซ่อมสักทีนะ อุ๊ย ใครจุดอะไรวะน่ะ เสียงดังเชีย อันนี้ <laughs> เสียงปังเมื่อกี้นี่คือเสียงนอกเกมนะทุกคนไม่ใช่เสียงในเกมนะ เหมือนคนมาจุดประทัดเล่นนะ ในเกมก็หลอนพอแล้วมาหลอนนอกเกมอีกโอ้โหเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปรับอารมณ์แป๊บนึง ชั้นบนอยู่ตรงไหนวะห้องเซฟ ไอ้ตู้เซฟ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องหาก่อนครับ ตรงไหนอะ อันนี้ก็ ไม่ใช่ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้มันแค่ขึ้นไปแล้วเจอไอ้ โพเดียมที่มันมีหนังสือสวดมนต์อยู่ เนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วห้องนี้มีไว้ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ห้องนี้คือห้องพิธีกรรม มีถุงเงินตั้งสามถุงเนี่ย แล้วก็มีเทียนเป่าได้อยู่อันนึงนะครับ เนี่ย ปด เอ๊ะ ทำไมมันกระพริบอ่ะ กระสือมาแถวนี้เหรอ เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเวลามีอะไรกระพริบแบบนี้แปลว่ากระสือก็กำลังมานะครับ ใช่ไหม จะเอ๋อยู่ไหนวะ ต้องระวังนะกระสือเนี่ย เรายิ่งเล่นไปนานๆนะกระสือเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ป่ะตู้เซฟอันนี้ไหม ไม่ใช่อ่ะ ประตูพวกนี้ก็เป็นประตูหลอกนะ เข้าไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง อันนี้ต้องแก้ quest ก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่ามันต้อง พลิกอันไหนก่อนนะครับ พ่อแม่ลูกก่อนหรือเด็กก่อน พ่อแม่ เห็นไหม แม่พ่อ ก็ไม่ได้อีก พ่อลูกแม่ลูก ฮะ อ๋อ พ่อลูกแม่ลูกครับ โอเค เราก็จะเปิดกับห้องนี้ได้นะ แต่ไอ้ห้องเนี้ยมันมีอะไรอ่ะ ทำไมมันถึงให้เราเปิดห้อง อันนี้ผมยัง แก้ไขปริศนาอะไรไม่ได้เลยนะ หรือเราต้องลากกระสือมาที่นี่ป่ะ ไม่แน่ใจเลยอะ กระสือผ่านมาแน่ๆเลยแบบนี้ กระพริบแบบนี้ ได้เลยแล้วครับ อันนี้เราจะไม่เปิดเพลงนะทุกคน คลิปที่แล้วติดลิขสิทธิ์เพลง กระสืออยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ไง เห็นหัวแวบๆ ไปยังอะ ตรงไหนวะ เฮ้ย นี่ไง ข้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ กุญแจ มาไหมกระสือมาไหม เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยทุกคนตรงนี้มันมีตู้เซฟนี่ ตรงนี้นี่ เห็นไหม เฮ้ย แต่ว่าเรา เรายังหารหัสผ่านไม่ครบครับทุกคน ต้องไปหารหัสก่อนนะครับ แต่รหัสเนี่ยอยู่ชั้นบนนี่แหละ เพราะว่าชั้นล่างมันไม่มีตู้เก็บรหัสนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลงไปทีเดียวนะชั้นล่าง เฮ้ย ถุงเงินที่นี่มีทองติดด้วยนะครับ ตรงนี้ ห้องนี้ แต่ทองมันมีกลิ่นเลยนะ อะไรเนี่ย กระพริบจังเลย รหัสสี่เหรอ เฮ้ย แปลว่าแบบนี้เราก็น่าจะได้ครบแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปเอากุญแจได้แล้วทุกคน แล้วเราก็จะลงไปชั้นล่างครับ ดูซิว่าถ้าเราเปิดชั้นล่างได้แล้วเราจะได้อะไรนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไปผีตัวอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ เราวนอยู่กับกระสือนี่กี่คลิปแล้วอะ แปดเก้าคลิปแล้วนะ เห็นเขาว่ามีเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยใช่ไหมครับ น่าลองอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีผีหลายตัวนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามีผีตัวเดียวไง เห็นว่ามันชื่อเกมกระสือใช่ไหม แต่มันก็มีผีที่ไม่ใช่กระสือนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะอยู่กับช่องเราไปอีกยาวนะ เดี๋ยวนะขอหาตู้นั้นแป๊บนึงครับ ตู้นั้นอยู่ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ ล็อกเกอร์นะครับ นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่ไง เย้ ได้กุญแจแล้ว พบกุญแจนะครับ ใช้กับประตูที่ไหนสักบาน มันดูเท่มาก เอ้ย มันดูเก่ามาก ฉะ อืม ขึ้นมาเลยเหรอ คือถ้าแบบเปิดประตูออกไปแล้วเจอกระสือโผล่มานี่ก็คือโคตรซวยเลยนะ อย่านะ อื้อหือ ประตูสั่นนี่คือแบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย เปิดมาเจอรออยู่เนี่ยประตูเลยครับ กำลังบ่นเลยว่าโคตรสวยนี่โคตรสวยจริงๆนะครับ โอเค เมื่อกี้ดูโฆษณาจบแล้ว กระสือลงไปข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปชั้นล่างนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าไอ้ข้างล่างอ่ะ ไอ้ห้องที่มัน อ่า เป็นประตูเหล็กอะมันต้องอะไรยังไงนะครับ เราหลบตรงนี้ก่อนไหม เดี๋ยวไปจ้าเอกตรงบันไดอีกนะ เฮ้ย ยังกระพริบอีกเหรอ เนี่ย จริงๆเราไปครบทุกห้องแล้วนะ ไอ้ quest อันสุดท้ายนี่เราต้องไปหาที่ไหนวะ แล้วไอ้ปริศนาห้อง ห้องเด็กอีกอะ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ โอเคกระสือขึ้นชั้นบนไปแล้ว เราลงเลยจ้า ห้องนั้นอยู่ไหน ห้องนั้นอยู่ไหน น่าจะอยู่มุมสุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เดินตรงไปแล้วอยู่ทาง ไม่ใช่ตรงนี้ละ โอเค ครบแล้ว ตรงไปเลยครับตรงนี้ ห้องจะอยู่มุมขวาสุดนะ ต้องใช่ ต้องใช่ กระพริบอีกแล้ว กระสือลงมาหรือไงเนี่ย นี่ไง เข้าสิเว้ย เอ้า มีเงินสี่ถุง แล้วยังไงต่อ เอ้า สรุปก็คือไม่มีอะไรเหรอ ได้ล่างไหม ไม่ได้อีก ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวกระสือแล้วล่ะแบบนี้ ปัญหาคือ คือยังไง <laughs> คือต้องทำยังไงเนี่ย คือต้องไปโดนกระสือจับบีบคอเหรอ หรือยังไง กลัวกระสือมันลงมาจังเลยอะ เข้าห้องนี้ก่อนไหม ก็คือสรุปแล้วนะครับ กุญแจที่เอามาเปิดประตูห้องล่างเนี่ย ก็คือประตู เอ่อ เราเปิดประตูเพื่อเอาเงินอย่างเดียวนะ ถุงเงินอย่างเดียว ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย เพียงแต่ว่าในห้องนั้นมันมีถุงเงินอยู่สี่ถุงนะครับ มันจะดักรอเราอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย นั่นไง ลงมาชั้นล่างแล้ว ยังไงดีวะ แต่ถ้าเราวิ่งเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลย เราก็จะได้ขึ้นบันไดเลยนะ เอาไงดี รีบดีกว่า โอเค กระสือขึ้นละ ไปเลยจ้า โอเคครับ เราจะไปตรงไปที่ทางออกเลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปลุยที่ผีตัวอื่นนะครับ เร็วๆๆๆวิ่งวิ่งวิ่ง